When I see your monsters, and they're so brave and chasing. I see your monsters, I see your pain. Tell me your problems.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายชัยของดีมีไว้โชว์ตอนท้ายครับผม ก็คือว่านี่เลยนะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู คันนี้เลยครับผม ทุกคนอาจจะเห็นแค่สภาพอาจจะเห็นแบบ รู้สึกว่ามันเฉยๆนะ แต่ว่า ของดีมันอยู่ที่ที่เครื่องครับผมนี่นะ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนไปรับชมนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยละกันนะครับผมขอคนละไลค์นะ เดี๋ยว ให้ดูเจ้าของรถหน่อยละกันครับผม ไอ้ยัดใคร นี่ครับผม แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ แนทมอซอนะครับ
เป็นมอซอครับผม ได้ทำช่อง YouTube ไหมนี่
ก็ทำ YouTube นะครับผมทำ YouTube ชื่อช่อง แนทมอซอนะครับผม
อ่า
ก็ฝากกดติดไปกดติดตามด้วยนะ เพื่อจะได้ มีกำลังใจทำคลิป ให้ชมกัน
เกี่ยวกับคันนี้นะ
ใช่ครับผม
ทุกคน
เกี่ยวกับคันนี้ครับผม
นี่ เป็นไง ภาพด้านนอกอาจจะเฉยๆนะครับผมนี่ให้ดูแค่คอครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันดีกว่าครับ มาเอา เจ้าของรถ ลงไปเลยนั่งลงไปเลย อ่ะเดี๋ยวขอขอถามหน่อยครับผมก็คือว่าคันนี้ เป็นมายังไงครับผม
ก็คันนี้ จริงไม่ใช่รถที่ที่จริงไม่ใช่รถผมนะ เป็นรถของแฟนแฟนแฟนผมนะ
อ๋อ
คันนี้ ก็ เขาให้แต่งก็ก็ขอเขาแต่งก็เลยแต่ง มันก็ผ่านมาหลายหลายรูปแบบแล้วนะครับผมตั้งแต่ห้าสามเอ้ยตั้งแต่เดิมแคมห้าสามห้าแปดห้าเก้าแล้วก็มาเนี่ยถึง ปัจจุบันเนี่ย
ส่วนเรื่องโครงเรื่องเครื่องนี่ทำ มาหมดเองเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมทำทำทำเองทั้งหมดเลยนะเครื่อง
ตั้งแต่ลูกเล็กๆเลยใช่ไหม
นี่นี่ ใช่ใช่ครับตั้งแต่เดิมแคมมาจนถึงปัจจุบันนี้เลย ทำเอง
โหสุดนะเว้ยทุกคนเย้ดูครับผมเนี่ยนี่นะแค่น้ำจิ้ม โอ้โห นี่เป็นไง เดี๋ยวมาดูชุด ชุดล่างกันดีกว่าครับผมมา ด้านล่างมีอะไรบ้างครับผม
ก็มี นี่เลยอย่างแรกเลยนี่ฝาสีวาล์วครับผม ฝาสีวาล์ว
ของอะไรครับ
เป็นของช่างนะครับผมเป็นของช่างช่างช่างท็อปครับผมช่างท็อปโคราช มี เป็นเสื้อหล่อนะครับผมเสื้อหล่อเสื้อหล่อรุ่นเก่านะครับเสื้อหล่อ
รอครับผม มีเกณฑ์ไหมนี่ไม่มี
ไม่มีครับผมว่าเสื้อหล่อหล่อเสื้อเสื้อหล่อหล่อมายาวแล้วครับผมก็เลยไม่มีประเด็น
ไม่มีนะ สำหรับเป็นของชักไรนี่
เป็นชักเก้าครับผม ใช่สเต็ปเครื่องเป็น ลูกเจ็ดสิบสองมิลชักเก้าครับผม
ตอนนี้คือเจ็ดสองมิล
ครับ
ชักเก้าแต่ก่อนนี่ทำสี่วาล์ว ตอนแรกเป็นลูกอะไรครับ
เป็นลูกเจ็ดสิบครับผมเป็นลูกเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้วตอนนี้ได้อัพสติป
ได้อัพเป็นเจ็ดสิบสองมิล
แล้วตอนนี้มีแผนจะทำอะไรอีกไหมนี่
ก็แผนก็เก็บรายรายละเอียดเนี่ยครับผมทำสตาร์ทมือทำอะไรให้มันครบก่อนนะครับผม
เก็บรายละเอียดให้
ใช่ผมเก็บรายละเอียดให้มัน
มัน จบๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ดูท่อหน่อยละกันนี่ เป็นไง เดินคอครับ ท่อทรงเดิมครับผม เดี๋ยวให้ดูแป๊บนะ นี่นะ เป็นไส้อะไรครับ
เป็นไส้แป๊บครับผมไส้แป๊บแป๊บทั้งไส้เลยเจาะรูครับก็คอท่อนี่เอคอท่อนี่เป็นของพี่เกมได้ไงนะครับผมพี่พี่เกมท่อซิ่งนะครับผมคอท่อบวกไส้แล้วก็เป็นท่อเดิมผ่านะครับผมผ่ามาผ่าแถวร้านที่บ้านครับผม
ทั้งไส้ เอาเรื่องครับผม เดี๋ยวมาดูอันนี้คืออะไรนี่ทำไมแบบแปลกหูแปลกตา
อันนี้เป็นเรือนนะครับเป็นเรือนเป็นเรือน
ชาวบ้าน เขาจัง เขาเรียกว่าเรือนไรครับผม
อันนี้เป็นสองลิ้นเป็นเรือน ที เอ็น ที สามร้อยนะครับ
โอ้โห
สองลิ้น
เป็นแบบคู่เลยนะทุกคนอันนี้เป็นแบบ
ลิ้นคู่ครับผมข้างข้างข้างละสามสิบเจ็ดมิลนะครับ ก็ใหญ่เวอร์เลย
ปากเดิมๆเลยใช่ไหม
รวม ใช่ครับผมใหญ่สามสิบเจ็ด
มันในลงไม่ได้ล่วงเลยนะเดี๋ยวให้ดู นี่เป็นชุดอะไรครับ
เป็น regulate ครับผม regulate
เป็นแบบต่อแบบไหนครับเดี๋ยวขอดูใต้เบาะหน่อย
regulate นี่นะครับ
นะประมาณนี้เลย
ใช่ครับนี้ไหลกลับครับผม ไม่มีรั่วแน่นอนครับ
ไม่มีรั่ว
เพราะว่า
คือคันนี้แบบทำเองทั้งคันเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมทำเองทั้งคันเลย
โหสุดนะ แบบ
ก็เนี่ยคอรีดเหมือนกันครับผมคอรีดก็ตัดทำเองนะครับคอรีดสองสองลิ้นนะครับ ตัดแล้วก็แต่ให้โรงกลึงไปเชื่อมให้ครับผม
ดูครับผม
ก็ไอหัวฉีดเป็นของ X-Max นะครับ X-Max สามร้อย หัวฉีด
ความคิดของตัวเองล้วนๆนะ
ใช่
ให้ฉีด เอ็กแม็ก สามร้อย โอ้โห เดี๋ยวให้ดูด้านนี้แล้วกัน รถก็ มีแบบ แต่งเหมือนรถทั่วไปเลย
ใช่ครับผม
นี่นะ เป็นแบบทรงเดิมๆ
เดิมเดิมหมดเลยครับผมกระบอกโช้คเบรกครับผมเดิมหมด ไอชุดบนก็เดิมครับผมเบรกเดิม
เบรกเดิมนะ
มี เป็นมือคลัตช์ของนิชชินครับ
จริง
งานสามสี่ร้อยครับผม
แข็งไหมนี่
ก็แข็งอยู่เพราะว่าสายมันยังพับอยู่ครับ
พอได้อยู่นะ
ใช่ มันก็พอบีบได้
นี่ เดี๋ยวให้ดูสเตอร์ครับผมส
สเตอร์
เตอร์กี่ฟันครับ
สเตอร์เป็น
มา
สิบสี่ครับผมสเตอร์สิบสี่ยี่สิบสี่
สี่ยี่สิบสี่
ครับ
โอ้อย่างเล็กอะครับ แบบวิ่งเป็นไงบ้างครับ
ก็วิ่งวิ่งได้ครับผมเป็นสเตอร์รถทิปบิดลอยบิดลอยเลย
เอ๊ะบิดลอยบิดลอยเลยครับผม อันนี้เป็นไม่ใช่ร้อยสิบมันแค่ชื่อนะครับผมนี่นะ
ครับผม
ให้ดู เดี๋ยวขอถาม รายละเอียดเครื่องหน่อยครับผม เป็นแบบอ่ะนั่งลง ส่วนเรื่องก้านนี่ใช่เป็นของอะไรครับผม
ก้านเป็นของ อาร์ เอ็ก แซด ครับผม
อาร์ เอ็กแซด
อาร์ อาร์ เอ็ก แซด อ่าเนี่ยฝาคลัตช์เป็นของไนท์ร้อยยี่สิบห้าครับผมไนท์ร้อยยี่สิบห้า
ไม่นะ
ใช่ครับ
แล้วพวก
ไนท์ร้อยยี่สิบห้า
ชุดคลัตช์ล่ะ
ชุดคลัตช์เป็นของ Sonic ครับผม
ตัวนี้
เวท ของ Sonic
ทั้งชุดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม Sonic มีเฟืองมีมีเวทมีอะไรหมดเลย ก็ ประมาณนี้
อ่ะ
แล้วฝั่งฝั่งจานไฟครับผมเป็น จานไฟปลาวานนะครับเป็นชุดสตาร์ทมือปลาวานเลยครับผม
ประมาณนั้น
จานไฟเป็น เอส สี่ ครับ
ครับผม ส่วนเรื่อง ชุดเกียร์ล่ะ
ชุดเกียร์อันนี้จำไม่ได้ครับผมว่าไล่เป็นเกียร์แต่งหรือว่าเกียร์เดิมแต่ที่ดูคร่าวๆมา น่าจะเกียร์แต่งเพราะว่า นับฟันแล้วมัน มันไม่เหมือนของเดิมครับผม น่าจะเป็นเกียร์แต่งแต่ว่าจำไม่ได้ไม่แน่ใจว่าเกียร์อะไรบ้างที่เป็นเกียร์แต่ง
ครับผม
แต่เป็นหนึ่งสองสามสี่ครับผมยังไม่ใช่ห้าเกียร์ เป็นห้าห้าเกียร์เป็นเรื่องของอนาคตนะครับผมมี
อนาคตละกันนะครับผมอย่าลืมไปกดติดตามช่องช่องอะไรนะ
ใช่ครับผม ช่องเน็ตมอซอครับผมเน็ตมอซอ
ได้ครับผมเดี๋ยวขึ้นให้นะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามคันนี้ละกันเดี๋ยวคันนี้ในอนาคต มีแน่นอนนะอะไรนะเมื่อกี้นะ
ช่องอ่าห้าเกียร์ใช่ไหมห้าเกียร์ครับ
ใช่ ห้าเกียร์
มีมีแน่นอนครับผมมีพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับผม
มีแน่นอนนะ เอาเรื่องว่าเฮ้ยแบบ นี่นะ ตอนนี้ก็คือรถเป็นไรครับตอนนี้
รถโฮเทนบอร์ดครับโฮเทนบอร์ดเพราะว่า จูนตอนแรกน้ำมันหนาเกินไปก็ขับพอทีนี้มาจูนใหม่ทีนี้มันโฮเทนมันบอร์ดครับก็เลยสตาร์ทไม่ติดครับตอนนี้ ก็เลย
โอ้
อดฟังเสียงกันนะทุกคนอดฟังเสียง
จบแล้วแต่ว่าผมก็ถ่ายไว้อยู่นะใช่ป่ะ ไม่รู้ว่าลบไปแล้วหรือเปล่านะจำไม่ได้เดี๋ยวอ่ะเรื่องกล่องเป็นกล่องอะไรครับ
เป็นกล่องเดิมครับผมกล่องเดิม remap
กล่องเดิม remap
กล่องเดิมเนี่ยครับผม เค ศูนย์ สาม เอส ศูนย์ หนึ่ง เป็นกล่อง remap นะเดี๋ยวเสียบไว้ก่อน ยังไม่ได้เล่นเป็น เอ พี ไอ นะครับผมพอดี ไอซื้อชุด remap มาก็เลยลอง remap เล่นดูครับผมสำหรับ ลูกโตตัวเองอย่างเงี้ย
โอ้โหแบบ remap เองเลยใช่ไหมนี่
ใช่ใช่ครับผม remap เอง ทำเองหมดทุกอย่างเลย
โอ้ สุดนะสุดในหมู่หมู่บ้านเลยใช่ไหมนี่
ใช่ผม
โอ้โหแบบอายุเท่าไหร่ครับผม
อายุสิบเจ็ดปีครับผมสิบเจ็ด
อายุสิบเจ็ดแบบ
สิบเจ็ดเกือบสิบแปดครับผม
เครื่องนี้แบบทำมากี่รอบแล้วครับผม
ก็ หลายหลายรอบเหมือนกันนะผมเพราะว่าเพราะว่าไม่ได้นับ อ๋อ ก็ทำมา หลายหลายรอบแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้รู้ว่าทำมากี่รอบเพราะว่าไม่ได้นับสักที มันก็มีเสียมีพังบ้างนะครับผมแต่ว่ามันยังไม่เคยแบบ ไส้แตกก้านขาดอะไรอย่างเงี้ยยังยังมันยังไม่เคยนะครับผมมีแต่แบบลูกหลวม แล้วก็พวกคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยหมดบ้างเงี้ยครับผมแล้วก็เสาถอนครับผมส่วนมากจะเป็นเรื่องเสาครับผมเสามันชอบรูดชอบถอนครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม
ประมาณนั้นนั่นแหละครับผม
ใช่ครับ
ก็คือสุดแบบโคตรสุดนะ
ใช่ครับ
อันนี้แบบ คันนี้ อ่ะถามแค่เครื่องหมดไปประมาณเท่าไหร่แล้วครับผม
เครื่อง ประมาณสามถึงสี่หมื่นประมาณนั้นครับผมได้ประมาณสามสี่หมื่นได้
ก็คือว่าไม่ได้ทำแค่รอบเดียวนะครับผม
ใช่ครับไม่ได้ทำแค่รอบเดียวเพราะว่าทำทำมาเรื่อยๆครับ อาจอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ครับผมแต่ว่ามัน
อ่า
ถ้าถ้าบอกว่าหมดเยอะกว่านี้มันก็อาจจะมีแบบบางคนเขาว่าทำ อะไรล่ะทำ น้อยกว่าเราอย่างนี้นะครับผม
ใช่ครับผม
ทำน้อยกว่า
นี่นะด้านหลังเป็นชุดหลังนะ
ชุดหลัง
ประมาณนี้แหละ เป็นโชคของอะไรนะ
เป็นเป็นโช้ค ไอ้พอตครับผมเขาเรียกว่าพอตหรือพอตไม่แน่ใจครับผมเป็นเป็นโช้คพอตแล้วก็ดุมย่อครับผมดุมย่อ
ดุมย่อ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เลย
งานงานตัวนี้งานงานดีนะครับผมงานนี้มันไม่แตกมันหนาครับ ไอ้โช้คนี้เป็นโช้คโช้คของก๊อฟนะครับผมสูง สองเจ็ดศูนย์ครับผมสองเจ็ดศูนย์ สองร้อยเจ็ดสิบ arm ก็เป็น arm เดิมนะครับ arm เดิมยังไม่ได้ใส่ arm ยืดนะครับผม
ประมาณนี้เลยครับผมเดี๋ยว
ครับใช่ครับ
เรื่องเครื่องนะครับผมอาจจะ ไม่ได้สตาร์ทให้ให้ทุกคนดูนะแต่ว่าเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวลองลองยันให้ให้ดูหน่อยว่ามันจะแข็งขนาดไหน
ได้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  ได้
อ่ะ ให้ดูนะ ให้ดูความความแข็งเฉยๆนะ
ลองเปิดกุญแจดูก็ได้เผื่อว่ามันติดให้ครับผม
จัดไปครับ อ่ะเดี๋ยวบอกสเต็ปการสตาร์ทลูกโตหน่อยครับ
ก็ step การสตาร์ทลูกโตนะครับผมเข้าเกียร์หนึ่งครับผมเกียร์หนึ่งหรือเกียร์สี่ก็ได้ครับแล้วก็ดึงถอยหลัง เน้นๆนะครับผมให้ให้มันแบบดึงแล้วมันจะติดแน่นๆอย่างเงี้ยครับผม
ดึงถอยหลังให้มันติดแน่นนะ
ใช่ครับแล้วก็ ถอนเกียร์ไปเกียร์ว่างแล้วก็สตาร์ท
ถอนเกียร์
มันก็จะสตาร์ทลงง่าย เงี้ยครับผม
ประมาณนี้เลย
ก็ถ้าถ้าไม่ยันก็ มันก็แน่นอย่างเงี้ย กระทืบ
นี่
กระทืบเลยครับผม ทืบให้ก็ไม่ลง
ไม่ลงนะ
เนี่ยแน่นจริงๆครับบางคนก็คิดว่าลูกติดนะครับ แต่แน่นจริงๆแล้วเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ไม่ติด
ประมาณนี้เลย เดี๋ยว อ่ะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับผม
ครับผม
เดี๋ยว ให้ดูคันนี้วิ่งไว้เป็นคลิปหน้าละกัน เดี๋ยวให้จัดการให้นะ เดี๋ยวถ่ายลงช่องให้ ทุกๆคนดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผม สองคนนะ
ครับผม
ช่องเน็ต
ฝากช่องแนทมอซอด้วยนะครับผม
อย่าลืมละกันนะเดี๋ยว
ก็ กดติดตามด้วยนะครับ
ถ่ายคันนี้นะ เจ้าของคันนี้เลย มานี้ละกันครับผม บายบาย จุ๊บจุ๊บ
I ain't worried about nothing. I ain't wearing a nada. I'm sitting pretty impatient. I know you gotta put in the hours. I can make it harder. I'm sending pic after picture. I'ma get you fired. I know you're always on that night.